ทำไมบัตรมันแบบโซเอามากภายใน สิบเก้า นาทีอะพี่
ทำลายสถิติครั้งที่แล้วป้า
หนูกดไม่ทันเลยพี่
อุ้ยไปไหมครับ ไปไหมครับ
อุ้ยแกก็จับก็สองฉันนะแก แฟนคลับด่าคุณแน่เลย แฟนคลับด่าคุณแน่เลย แฟนคลับด่าคุณแน่เลย
ครับ
กระแสข่าวก็ตีกลับมาบินเดี่ยวไม่ยอมรับคู่กับพี่ฟิล์ม
โอ้ยไม่ใช่ครับ ไปรับรางวัลยังละครต่างประเทศยอดนิยมอยู่เลยครับ
พี่แต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่เคยทะเลาะกันมะ
ครับ โอ้มันก็มีครับ
หมั่นไส้กันมีมะ
ไม่ได้หมั่นไส้แต่ว่าแค่ไม่เข้าใจกัน
อยากชกกันมีมะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นคือ
แล้วเคยทะเลาะกันแรงๆมะ
ไม่เคยทะเลาะกันแบบแบบว่า
อันนี้หนูไม่ได้ถามนะชาวเน็ตเป็นคนถามนะ
ชาวเน็ตแว่นดำชาวเน็ตแว่นดำ
นะ สนับสนุนโดยยาสีฟัน วี ไอ พี ห้าสิบสี่ ยาสีฟันสายหมู่เลขนี้เลือกมาแล้วเพื่อทุกคนชื่อแจมนี่มาตั้งแต่เด็กแล้วยัง
มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมเพิ่งรู้เลยครับว่าชื่อแจมมาได้ยังไงนี่
แจมแปลว่าอะไรแปลว่ามามาแจมกัน
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เฮ้ยใช่ครับ พ่อผมก็บอกงั้น คือตอนแรกอะยุคผมอะผมจะเข้าใจคำว่าแจมคือแยมสับปะรดแยมอะไรอย่างเงี้ยครับไปถามพ่อพ่อบอกว่าพ่อเป็นนักดนตรี
อ๋อ
แล้วสมัยก่อนเวลาจะไปเล่นดนตรีอย่างเงี้ยขอแจมด้วยหน่อยขอแจมด้วยหน่อยคราวนี้เหมือนผมมาเกิดอะก็เลยแบบว่า
อ๋อ อย่าบอกว่าแม่เป็นนักร้อง
พ่อเป็นนักดนตรีแต่ว่าแม่ไม่ใช่นักร้อง
แม่เป็นนักดนตรี
<laughs> ไม่ใช่แม่ก็
อ่ะแล้วแจมกันยังไงอ่ะ
ผมเป็นนักดนตรี
ไม่ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าพ่อเป็นคนแจม
หมายถึงว่าผมอะมาแจมมาแจมในครอบครัว
เธอเธอเข้าใจไหมหรือว่าฉันไม่เข้าใจ
ทุกคนอะเข้าใจครับยกเว้นป้ายกเว้นป้าคนเดียว
<laughs> มีงานแฟนมีตเกิดขึ้นซึ่งแฟนมีตมีอยู่แล้วตลอดใช่ไหม
ไอเดี่ยวอะครับเคยมีไปครั้งหนึ่งแล้วครับต่อจากนั้นก็มีแต่คู่กันมาที่ไปแฟนมีตต่างประเทศไอ้รอบนี้จะเป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งที่สองของผม
ฮะ ทำไมบัตรมันแบบโซเอามากภายใน สิบเก้า นาทีอะพี่
แจม Fan Con The New Journey เขาแจมอีกทีนะครับเราจัดขึ้นเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เรียกร้องว่าแบบว่าอยากดูอยากดูกันเพราะครั้งที่แล้วอ่ะเหมือนแบบทำมาตรฐานไว้หรือว่าแฟนคลับประทับใจอย่างเงี้ย
เร็วมากเลย สิบเก้า นาที
ทำลายสถิติครั้งที่แล้วป้า
หนูกดไม่ทันเลยพี่
อุ้ยไปไหมครับ ไปไหมครับ
อุ้ยแกก็จับก็สองฉันนะแก
ครับ <laughs>
ในนั้นมีอะไรบ้าง
เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มๆเลยครับก็จะมีกิจกรรมเล่นกับแฟนคลับเหมือนกันครับ
หนูจะมีโอกาสได้ไปเช็ดเหงื่อพี่ไหม
อุ้ยยินดีนะครับเพราะวันนั้นน่าจะแซบอยู่เหมือนกันน่าจะแซบอยู่เหมือนกัน
ผ้าผืนนี้จะไปซับเหงื่อเช็ดตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็
อื
อืมโอเคเออ
มก็จะให้ผมเลย
โนปล่อยต่อ แฟนคลับด่าคุณแน่เลยแฟนคลับด่าคุณแน่เลยแฟนคลับด่าคุณแน่เลย
<laughs>
แฟนมีโทรเอาเร็วมากเป็นประสบการณ์เออเป็น
ประวัติการ
เธอฉันพูดผิดพูดถูกหมดเลยเวลาอยู่กับไอ้ผู้ชายหล่อเธอเข้าใจปะฉันไม่กล้ามองหน้าเขาอะ
ครั้งที่แล้วยี่สิบนาทีแต่ว่าครั้งนี้สิบเก้านาทีมันก็เร็วมาหนึ่งนาทีก็ถือว่าเอ้าประสบความสำเร็จ
ได้รางวัลมาจากเวียดนามใช่ปะ
อ๋อใช่ครับเพิ่งเพิ่งไปรับมาเลยนักแสดงต่างประเทศยอดนิยม
รางวัลใหญ่เลย
ก็คือเป็นผลโหวตนะครับว่าแฟนคลับของเราอย่างเงี้ยโหวตกันก็มีหลายคนเลยมี
ทั้งเอเชียเลย
ทั้งโลกเลยครับแฟนคลับใครจะโหวตก็ได้ครับสามารถเข้าไปโหวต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 ได้ตลอดเลย
เดี๋ยวนะพี่ได้รางวัลการโหวตจากทั่วโลกเลยขอดูรางวัลซิหนึ่งสองสามปิ้งอุ้ยเธอรางวัลนักแสดงนำชาย
นะครับ ใช่ครับชายยอดนิยมมี
หญิงยอดนิยมก็คือทางนี้นะจ๊ะเธอ
เฮ้ยหญิงยอดนิยมก็มีโอ้โหถ้าป้าลงนะโอ้โหถ้าป้าลงนะน่าจะได้แล้วปีนี้พี่บีน้ำทิพย์ได้
เรียกป้ากูเลิกสัมภาษณ์ละ
ไม่ชิน
<laughs> กระแสข่าวก็ตีกลับมาบินเดี่ยวไม่ยอมรับคู่กับพี่ฟิล์ม
โอ้ยไม่ใช่ครับไปรับรางวัลยังละครต่างประเทศยอดนิยมอยู่เลยครับไปพี่ฟิล์มก็ไปกับผมก็เป็นเป็นตัวแทนไปรับรางวัลก็ยังมีงานด้วยกันอยู่เรื่อยๆครับต่างประเทศก็ยังมีแฟนมิตด้วยกันรอหน่อยใจเย็น
ค่ะ พี่แต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่เคยทะเลาะกันมะ
ๆครับ โอ้มันก็มีครับมีหลายๆไม่ได้หมั่นไส้แต่ว่าแค่ไม่เข้าใจกัน
หมั่นไส้กันมีมะ อยากชกกันมีมะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นคือ
แล้วเคยทะเลาะกันแรงๆมะ
ไม่เคยทะเลาะกันแบบแบบว่า
อันนี้หนูไม่ได้ถามนะชาวเน็ตเป็นคนถามนะ
ชาวเน็ตแว่นดำชาวเน็ตแว่นดำ
นะ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันมากกว่าครับว่า
เช่นแย่งหนูอะไรอย่างเงี้ยเรานางเอกคนเดียวแต่ว่าโดนแบบว่าพี่ฟิล์มกับพี่แจมแย่งกันอย่างงี้ป่ะ
ใช่แบบเจอ ใช่ใช่เจอหนูตืออย่างนี้ก็อดใจไม่ไหวอยากดึงไปเป็นนางเอกในช่องเงี้ยก็เลือก
โอ้โห สวย
ก็เลือก
สวยสวย
ก็เลือก ก็ยังทำงานไม่ไม่ค่อยเป็นครับกับคนอื่นพี่เขาก็ช่วยสอนเนี้ยเราก็ไม่ค่อยฟังมีมุมมองของผมอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ก็มีมุมของตน
ใช่แล้วกลายเป็นแบบเขาก็งอนๆกันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
เอาแต่พี่มานานแล้วไม่ใช่หรอพี่เข้ามาได้กี่ปีแล้ว
ประมาณสี่ปีครับ
หรอทำไมหนูรู้สึกว่าหนูคุ้นหน้าพี่มาเป็นแบบว่าเหมือนชาติปางก่อนเลย
อ๋อชาติไหนนะ
<laughs> ก่อนมาเป็นพระเอกนี่พี่เป็นอะไรมาก่อน
เป็นเอ็กซ์ต้าเป็นนายแบบ
เคยท้อไหมอะตอนนั้นอะ
พอช่วงเป็นเอ็กซ์ต้าครับจะรู้สึกว่าจะขยับไปได้ยังไงไปเป็นอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยอยากไปเป็นนักแสดงที่กล้องมารับหน้าเราเยอะๆบ้างนะครับที่เขาได้พูดพูดพูดกันน่ะเราอยากลองเล่นแบบนั้นบ้าง
อ่า กี่ปีพี่
สองปีครับ
หนูว่าทุกวันนี้ยังเป็นตัวประกอบอยู่เลยพี่
ถึงเป็นตัวประกอบเป็นตัวยิงผมก็ได้ถึงเป็นตัวประกอบเป็นตัวยิงผมก็ได้
ว้าวเก่งแฟนคลับด่าคุณแน่เลยแฟนคลับด่าคุณแน่เลย
ครับ
ทำงานแบบมี partner ต่างกับทำงานเดี่ยวไหมอะ
ต่างครับพอมี partner คือได้ปรึกษาอะไรเยอะขึ้นครับบางมุมเรามองอีกมุมนึงอย่างเงี้ยครับส่วน partner เรามองอีกมุมนึงอ่ะเราก็ได้มุมมองใหม่ๆมาอย่างเงี้ยครับ
พอมาทำเดี่ยวปั๊บพี่ทำไง
ทำเดี่ยวก็เอาประสบการณ์เดิมที่เคยทำงานด้วยกันมาครับมุมมองการใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเยอะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ก่อนมันก็จะคิดแต่มุมตัวเองอย่างเดียวตอนนี้มันก็ไปคิดถึงมุมคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือคนรอบข้างที่ทำงานร่วมกันกับเราเคยพลาดไหม
ใช่ครับ ผมมามาจากบ้านนอกไงเวลาผมพูดอะไรผมก็จะพูดห้วนๆไม่ค่อยมีหางเสียงอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าแบบเราก้าวร้าวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ได้มีอะไร
อ๋อแต่จริงๆเราเป็นคนแบบว่าเราเป็นคนพื้นเพเราเป็นคนต่างจังหวัดเราก็เป็นคนแบบนี้
ใช่ครับบางครั้งก็ต้องแบบปรับวิธีการพูดอะไรอย่างนี้หน่อยครับ
จากเอ็กซ่าแล้วกลายเป็นพระเอกปั๊บชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหมฮะ
เยอะมากค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็สบายขึ้นเราก็มีเงินเติมน้ำมันมีเงินไปนั่นไปนี่ขึ้นอย่างเงี้ยครับไปทำงานสมัยก่อนต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเฮ้แบบนั่งวินตรงนี้ไปลงตรงนี้ขึ้นรถเมล์ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับคำนวณแล้วแบบเดือนนึงคุ้มหรือเปล่าเงี้ยแต่พอมาเป็นตอนนี้คือเราอยากได้อะไรเป็นรางวัลให้เราเดือนนึงอย่างเงี้ยครับทำงานมาเหนื่อยๆเราก็มีกำลังซื้อได้ครับ
อ่า ชาวเน็ตเขาพูดมาแล้วเขาฝากมาถาม
ชาวเน็ตชาวเน็ตอีกแล้ว
ทำไมแฟนคลับต้องเรียกว่าแรงเจอร์มันคืออะไรพี่
ในความหมายของผมคือนักผจญภัยคือกระบวนการเรนเจอร์ห้าสีอะครับ
ฮะ
สมัยเด็กเราดูที่เป็นกระบวนการเซนไตอย่างเงี้ยเราก็เดินทางมาตั้งไกลในชีวิตของเรากว่าจะมาถึงนี้ได้มันก็ผจญภัยอะไรมาเยอะแล้วแฟนๆผมก็รู้สึกว่าจะมีแต่คนสู้ชีวิตแบบแบบอย่างนี้ด้วยไงครับไม่รู้ว่าจะตั้งว่าอะไรดีผมก็เลยอ่ะงั้นเอานี้แล้วกันอยาก
ค่ะ ฮะ พี่อยากผจญภัยกับหนูไหมพี่อยากผจญภัยกับหนูไหม
อยาก ไปผจญภัยด้วยกันไหมไปผจญภัยด้วยกันไหม
โมเมนต์ไหนที่ทำให้พี่แบบว่ามีความสุขประทับใจมาก
ไปหาเราที่งานเวลามีอีเวนต์มีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะไปรอเชียร์เราร้องเพลงช่วยเราเวลาที่งานอีเวนต์เนี่ยครับแค่เจอแค่นั้นผมก็รู้สึกประทับใจแล้วในทุกๆครั้งอะ
ค่ะ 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 แต่ห้างแตกเลยนะ
ห้างแตกเลยไปแต่ละทีก็คนออกไปกันเยอะครับ
เออ เช้าวันหนึ่งก็แบบปุ๊บชีวิตเปลี่ยนอย่างเงี้ยพี่งงๆมะ
ไปงงวันที่ไปงานวันแรกอะครับงานอีเวนต์ครั้งแรกอะครับ
ค่ะ
แล้วแฟนคลับไปรอกันเต็มหลังจากที่เราเดินออกไปจากข้างหลังของ backdrop อะครับตกใจผมขาสั่นเลยครับร้องเพลงรักแท้ตอนนั้นผมขึ้นไปผมก็
คือตกใจมะ หรอ อุ้ยพูดไปน้ำตาจะไหลอ่ะโธ่โธ่อ่ะเธอสามสาม
อ๋อได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ก็เลือก
สวย
ก็เลือก
สวย แฟนคลับด่าคุณแน่เลย
ครับ
เมืองนอกนี่ก็ได้ข่าวว่าแบบ
แฟนคลับ inter fan ก็เยอะครับล่าสุดที่ไปรับรางวัลมาเนี่ยครับที่เวียดนามเนี่ย
สนามบินนี่คือแบบโอ้โหคนแบบว่าล้นทะลัก
เยอะเหมือนกัน ใช่ครับเนี่ยเขาก็วิ่งมาอยู่ข้างๆรถตู้มาส่อง <laughs> อย่างนี้ก็มีอย่างเงี้ยครับ
ประทับใจอะไรอยากบอกแฟนคลับบ้าง
บอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่สนับสนุนผมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลยผมยังเป็นคนเดิมแล้วเขาก็ยังรักในตัวตนที่ผมเป็นอยู่แบบนี้อยู่อันนี้ผมขอบคุณมากที่สนับสนุนผมมายาวมากผมไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้จริงๆครับ
ค่ะ คือหนูอยากฟังพี่พูดภาษาอีสาน
เว้าได้นิดนึงครับ
คอยซิเฝ้าอีสานได้เด้
โอ้เว้าดูป่ะครับเนี่ยเขาเว้าเก่งเนี่ย
อูได้นิดหน่อย อูได้นิดหน่อย
โอ้โอ้เดี๋ยว มันภาษาเหนือป่ะครับ
หนูถามพี่แล้วพี่ต้องตอบเป็นภาษาอีสานนะ
ได้ได้ครับ
อนาคตจะทำอะไรอ่ะ
อนาคตก็คงเป็นศิลปินอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับละครก็ยังมีให้เบิงอยู่แล้วก็อยากเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของ
อ่ะคำถามสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายจริงๆ
จริง แฟนคลับจะได้ดูอะไรในแฟนคอนบ้าง
จะได้เห็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำในแฟนมีตครั้งอื่นๆเลย
น้ำตกลงมาแล้วฉีกเสื้อมีอะไรอย่างนี้ไหม
ฉีกเสื้อเราฉีกไปแล้วครับ ยิ่งกว่านั้น
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ครับ ครับ <laughs> จริงครับ
พี่หอยเชอรี่พี่เคยกินไหม
โอ้กินครับ
หนูเคยไปกินหอยเชอรี่มีคนพาไปกิน
หนูกินหอยด้วยเหรอ
หนูโอ้ยพี่หนูกินกล้วยเหรอพี่หนูกินกล้วยเหรอ
<laughs> อยากไปไหมถ้าอยากไปกินบ้านผม
โอ้ยแกผู้ชายชวนไปบ้านอีกแล้วอ่ะอุดรหรือที่กรุงเทพเนาะ
อุดร ที่อุดร
อ้าวพอเลิกนึกว่าจะชวนไปบ้านกรุงเทพ
พาไปหาพาไปหาย่าที่อุดร
รุ่นเดียวกับย่า
ย่าไม่มีเพื่อน ย่าไม่มีเพื่อน ย่าไม่มีเพื่อน
สนับสนุนโดยยาสีฟัน วี ไอ พี ห้าสิบสี่ ยาสีฟันสายหมู่เลขนี้เลือกมาแล้วเพื่อทุกคน